อ่ะทีนี้นะครับเรามาต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วพูดถึงเรื่องการรวม การต่อตัวต้านทานนะครับ แบบ อนุกรมและแบบขนานไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้พอเรารู้สูตรแล้วนะครับว่าใช้สูตรอะไรนะครับทีนี้เราก็มาดูแผนภาพวงจรไฟฟ้าที่เขาให้มานะครับ ภาพตรงนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะมอง ยากนะครับนะอย่างที่ครูให้ไว้นะครับในใต้คอมเมนต์นะครับเราให้เราแปลงนะครับนะ ภาพมันต่อจาก ไฟฟ้ามันไหลจากวงจร A ใช่ไหมครับนะ แล้วก็ผ่านนะผ่านตัวต้านทานนะไม่รู้กี่ตัวนะครับ ต้องดูสิใช่ไหมแปดตัวนะครับ แล้วก็ ไหลมาแบบนี้นะครับก็คือมันผ่านมาอย่างนี้นะตัวนี้ก็ผ่านมานี่ คือมันก็ผ่านเนี่ยตัวนี้ก็ผ่านมานี่ตัวนี้ก็ไปตรงนี้นะผ่านมาตรงนี้ผ่านไปตรงนี้ใช่ไหมครับนะสุดท้าย นะครับผ่านนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับนะแล้วก็สุดท้ายมา ไฟมาผ่านจุด B นะครับจาก A มาผ่านจุด B นะ เขาจึงถามหาความต้านทานสมมูลระหว่าง R A B นะครับนะที่ไหลผ่าน A กับ B เนี่ยนะครับ ว่าความต้านทานสมมูลนั้นมีค่าเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาแยกย่อยคิดนะครับว่าในวงจรนี้มันต่อแบบไหนกันบ้างนะครับ นะครูก็ให้วาดใหม่นะครับนะรูปนี้มันจะดูยากนิดนึงนะครับ จุด A อยู่นี้นะครับ เราก็ดูข้างบนนะดูรูปนี้ตามนะครับนะรูปนี้นะเราก็จะ แปลงก่อนนะครับ อี พี นี้เราจะแปลงนะครับ แปลงมาเป็นรูปด้านล่างนี้เพื่อให้เรามองเข้าใจง่ายๆ นะครับหรือสอดคล้องกับบทเรียนเรานะครับ มันจะเป็นทางแยกใช่ไหมครับนักเรียนต้องดูนะครับนะหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้นะแล้วก็มาแยกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวครูใส่เป็นสีเขียวนะครับเนี่ยมาแยกตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้มันยังไม่ผ่านอะไรนะครับเนี่ยตรงนี้ยังไม่ผ่านอะไรเลยนะครับนะมันมาทางแยกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ครูจะวาดแบบนี้นะนะครับ ไหลมาใช่ไหมครับ แล้วก็มาผ่านทางแยกครับ อ่ะถูกไหมครับเนี่ยนี่คือทางแยกตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ เราจะมองนะครับ เส้นสีน้ำเงินก่อนนะครับ ข้างบนนี้นะครับมันจะไหลผ่าน อาร์ สอง ใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็มา เจอทางแยกนะเดี๋ยวเพิ่งพูดถึงทางแยกนะข้างบนนะครับเส้นข้างบนตรงนี้นะนะครับจะให้ไหลผ่าน อาร์ สอง ก่อนนะครับเพราะนั้นครูก็เขียน อาร์ สอง ไว้นะ เอ่อ อาร์ สอง ใช่ไหมครับ นะมีค่า สอง โอห์มนะวงเล็บไว้เนาะ สอง โอห์มใช่ไหมครับ อ่ะพอผ่าน อาร์ สอง เสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะมาเจอทางแยกอีกตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ทางแยกนะครับนะเพื่อที่จะไหลไปที่ อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ หก ตรงนี้นะเพราะนั้นครูก็จะใส่ เป็นทางแยกไว้อีกนะครับตรงนี้นะ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับนะจะไหลผ่าน อาร์ สาม นะครับแล้วก็เขียน อาร์ สาม ลงไปตรงนี้ นะ อาร์ สาม หนึ่งโอห์ม ใช่ไหมครับ อาร์ สาม ตรงนี้ใช่ทางแยกไหมไม่ใช่นะครับนะตรงนี้ก็คือมันแค่เป็นเหมือนสายเราหักสายลงมาแต่ที่จริงมันก็เหมือนกับการต่อไปด้านแบบนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้น อาร์ สาม นะครับมันก็มาที่ อาร์ สี่ นะ อาร์ สาม กับ อาร์ สี่ นี่ต่อกันนะครับก็เป็น อาร์ สาม ใช่ไหมครับนะต่อแบบอนุกรมกับ อาร์ สี่ นะครับ อาร์ สี่ ก็อีกหนึ่งโอห์ม นะครับ อาร์ สี่ ก็ต่อแบบอนุกรมกับอะไรครับ อาร์ ห้า ใช่ไหมครับ อีกหนึ่งโอห์ม นะครับสุดท้ายก็ไหลมารวมกันตรงนี้ นะ ไหลมารวมกัน นะครับไม่รู้ตรงไหนนะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ เนี่ยไหลมารวมกันตรงนี้นะครับ นะเมื่อกี้เราแยกจากจุดนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้เราไปด้านตรงนี้นะครับเนี่ยนะแล้วก็ไหลมาตรงนี้นะ ทีนี้นะครับ เราจะมาดูตรงที่มันแยกครับมันแยกอะไรออกมาเนี่ยสีม่วงนะครับเนี่ย มันแยกออกมาจาก อาร์ หก ใช่ไหมครับเพราะนั้น อาร์ หก เราอยู่ตรงไหนนะครับ อาร์ หก เราอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อาร์ หก เราอยู่ตรงนี้นะครับ อาร์ หก นะครับมีค่าหกโอห์มนะอยู่ตรงนี้นะครับ นะแล้ว อาร์ หก ตรงนี้นะครับแยกออกจาก อาร์ สาม ใช่ไหมครับเนี่ย อาร์ หก นะครับแยกออกจาก อาร์ สาม ตรงนี้นะแยกมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ไหลมารวมกับที่ อาร์ ห้า มันรวมนะครับเพราะนั้น เป็นแบบนี้ครับนึกออกไหมเออนะครับ จะได้แบบนี้นะครับแล้วทีนี้นะครับ ดูตรงสี น้ำเงินก็แล้วกันนะครับตรงนี้นะ มันก็จะมาตรงนี้ใช่ไหมครับนะทีนี้ที่มันรวมกันเสร็จก็ตรงนี้นะครับเนี่ย จุดนี้คือจุดนี้นะครับ รวมกันเสร็จนะครับมันจะออกมาตรงนี้นะครับ ออกมาเจออะไรเจอ อาร์ เจ็ด นะครับ ออกมาเจอ อาร์ เจ็ด เอ่อ อาร์ เจ็ด มีค่าสองโอห์มนะ นะครับพอมาเจอ อาร์ เจ็ด นะครับแล้วออกมาตรงนี้นะจะมารวมกับ อาร์ หนึ่ง ใช่ไหมครับ อาร์ หนึ่ง อยู่ตรงไหนนะครับ อาร์ หนึ่ง อยู่ตรงแยกออกมาอันดับแรกเลยนะที่ตรงแรกเลยที่เราขึ้นไปเป็น อาร์ สอง นะครับเพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง อยู่ด้านล่างตรงนี้นะเอาไหมนะครับเพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะครับ อาร์ หนึ่ง จะมีค่าหกโอห์ม นะครับอยู่ตรงนี้ นะ แล้วก็ อาร์ หนึ่ง นะครับ มา เชื่อมกับ อาร์ เจ็ด ตรงนี้ต่อรวมกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นรูปนี้ นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย อาร์ หนึ่ง นะครับกับ อาร์ เจ็ด เนี่ย อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ เจ็ด ตรงนี้นะครับมาต่อรวมกันจุดนี้ นะ ครูใช้สีน้ำเงินโยงนะครับเนี่ยจุดนี้ก็คือจุดนี้ครับ นะเรียนมองออกนะสุดท้ายครับพอรวมกันเสร็จใช่ไหมครับแล้วก็มีเส้นเดียวนะครับ ที่จะไปไหลผ่านจุด B นะครับก็คือ R อาร์ แปด นะครับ อาร์ แปด อยู่ตรงนี้ อาร์ แปด อาร์ แปด มีค่าหนึ่งโอห์ม นะครับแล้วก็ที่มันติดรูปภูนะนะแล้วก็นี่ก็ได้กันนะต่อมาแล้วก็ผ่านจุด B แบบนี้ นะเนี่ย นะครับ เราแปลงมาเสร็จเราจะได้รูปนี้ใช่ไหมครับ นะ ดูรูปด้านบนนะครับนะนักเรียนแปลงให้ได้นะครับแปลงให้มันมาเป็นรูป แบบด้านล่างตรงนี้นะครับนะ เราจะได้เราก็จะเห็นนะครับนะเห็นว่ามันต่อยังไงกันนะครับนี่คือ step แรกนะครับนะอันนี้คือ อี พี ที่สองนะครับ